ฮุน มาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา แสดงความยินดีนายกอนุทิน พร้อมระบุตั้งตาคอยที่จะทำงานร่วมกับท่านอย่างใกล้ชิด เพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและไทย ให้กลับคืนสู่ภาวะปกติ ฮุน มาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ทำหนังสือแสดงความยินดีนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรไทย ระบุว่า ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้ง ต่อการที่ท่านได้รับเลือกตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนที่ 32 แห่งราชอาณาจักรไทย ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของท่าน สะท้อนถึงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในการเป็นผู้นำของท่าน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า ภายใต้การนำที่ชาญฉลาด และเปี่ยมด้วยความสามารถของท่าน ราชอาณาจักรไทยจะบรรลุความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น ทั้งกัมพูชาและไทยต่างเป็นประเทศเพื่อนบ้านโดยภูมิศาสตร์ และเป็นสมาชิกอาเซียนด้วยกัน การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขกลมกลืน และความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันระหว่างสองประเทศ คือความปรารถนาของประชาชนทั้งสองของเรา ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงหวังเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความจริงใจว่า ด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันของเราในการสร้างความสัมพันธ์อันดีและความร่วมมือที่ดี ประชาชนทั้งสองของเราจะได้รับความเจริญรุ่งเรือง และเติบโตอย่างกลมกลืนและมีความสุข ด้วยจิตวิญญาณนี้ ข้าพเจ้าตั้งตาคอยที่จะทำงานร่วมกับท่านอย่างใกล้ชิด เพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและไทย ให้กลับคืนสู่ภาวะปกติ สร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และเปลี่ยนพรมแดนร่วมกันระหว่างราชอาณาจักร ให้เป็นพื้นที่แห่งสันติภาพ ความร่วมมือ การพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน ขอท่านผู้ทรงเกียรติโปรดรับการยืนยันถึงความเคารพอย่างสูงของข้าพเจ้า พร้อมกับความปรารถนาดีอย่างยิ่งเพื่อความสำเร็จในภารกิจของท่าน